เป็นคำทำนายโดยรวม ไม่ใช่การทำนายส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุลมค่ะ กุมภ์เมถุนตุลที่อยู่ในราศีลัคนา หรือดาวศุกร์ประจำช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ มีนาคมนี้นะคะ การทำนายจะมีทั้งหมด สาม part ค่ะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วก็คนมีคู่ Time stamp อยู่ใต้ description box แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะคะ เริ่มที่คนโสดธาตุลม สถานการณ์ความรักเป็นไง สามถ้วย Death Emperor Hermit หนึ่งดาบ จริงๆแล้วบางทีอ่ะ บางคนอาจจะมีแบบความรู้สึกว่า ยังยังคงกักขังตัวเอง นะคะ อยู่กับสิ่งที่มันเพิ่งจบไป หรือบางคนอาจจะจบมานานแล้วก็ได้นะคะ บางคนอาจจะเพิ่งจบ ไม่นานเกินหนึ่งเดือนถึงสามเดือน หรืออาจจะบางคนนานแล้วกว่านั้น แต่ไอ้ความรู้สึกเราเนี่ยมันยังคงค้างอยู่ในอยู่ในใจของเรา หรืออาจจะมีเรื่องราวบางอย่างเข้ามาทำให้เราเหมือนกับนึกถึง นะคะ นึกถึงคนคนนั้นที่เคยจากไป ทั้งๆที่ในช่วงเวลาเนี้ย ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะได้พบเจอกับเรื่องราวใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ คนใหม่ๆ ผ่านจากกลุ่มเพื่อนนะคะ งานปาร์ตี้ งานสังสรรค์ งานสังคม นะคะ จะมีเข้ามา ให้ได้พบเจอ หลักๆจะเป็นชาวต่างชาติเลย หรือคนที่อายุมากหรือน้อยกว่ากัน อายุห่างกันนะ จะมากหรือน้อยก็แล้วแต่ลบห้าหรือบวกห้า สิบ ห้าถึงสิบปีบวกนะคะ บวกลบ อืม แต่ดูเหมือนกับว่าคนเหล่านั้นที่เข้ามาเนี่ยไม่ค่อยที่จะ สะกิดใจคุณเท่าไหร่นักนะ เหมือนคุณอาจจะรู้สึกว่าอยู่ในท่ามกลางคนเยอะแยะมากมาย แต่กลับรู้สึกเหงา นะคะ กลับรู้สึกเหงา กลับรู้สึกว่าโดดเดี่ยว อืม ส่วนหนึ่งอาจเพราะว่าใจของคุณยังไม่ได้เปิด ประตู ให้กับใครได้เข้ามาด้วย ก็ได้เช่นกันนะคะ ก็เป็นไปได้ในส่วนนั้น โอเค แล้วคนที่คุณยังคิดถึงอยู่ในใจเนี่ย เขายังไง สถานการณ์เขานะคะ ความรักความสัมพันธ์ของเขา The Sun Queen เหรียญเก้าไม้ Devil โอ้ยแต่ละห้าไม้ โอเค ขยับนิด โอเค ชาวธาตุดินนะ ชาวธาตุดินฝั่งเขาค่อนข้างเด่นนะคะ มังกรพฤษภหรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ สถานการณ์ความความรักในฝั่งของเขาเนี่ยมันมีเรื่องราวของการปกปิดปิดบังในเชิงรักซ้อนในเชิงของผลประโยชน์ก็ได้ เรื่องเงิน เรื่องบุคคลที่สาม หรือเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆนะคะ มีเกณฑ์ว่าอาจจะโป๊ะแตกนะคะ แล้วมีปัญหาทะเลาะกันในในในเรื่องที่แบบปกปิดและถูกเปิดเผย ถูกเปิดโปงออกมานะคะ แต่ไม่มีใครยอมรับ หมายถึงคนผิดอะไม่ว่าจะเป็นตัวเขาหรือคนของเขาก็ตาม ไม่มีการยอมรับความผิดนั้น หรือไม่มีการยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นอะคือถกเถียงถกเถียงถกเถียงไม่มีใครยอมใคร วุ่นวาย พอสมควรเลยนะคะสำหรับสถานการณ์ฝั่งเขาแล้วนั้นนะอืม ทีนี้ไปต่อว่าความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณล่ะในช่วงนี้เป็นยังไง เขายังคิดถึงเราไหม เขายังคิดและยังไงกับเราบ้างนะห้าดาบ ทำอะไร อืมแปดดาบ มันมีความคิดนะ มีความคิดความรู้สึกที่ยังนึกถึงเรา มีความคิดที่ อยากจะ take action เข้าหาเราแต่เขาไม่กล้า เขาไม่กล้า take action เขาไม่กล้าคุย เขาไม่กล้าทักหา ไม่กล้าทักหา ไม่กล้าโทรหา ไม่กล้ามาทำอะไรมากมาย นอกจากส่องอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ อาจจะเป็นการส่องโดยใช้พวก account หลุมต่างๆนะคะ หรือส่องแบบรวมๆอาจจะไม่ได้ส่องแบบเจาะจงให้คุณได้รับรู้ว่าเขา มาดูคุณอยู่เพราะเขาดูจะไม่กล้าที่จะเผยตัว ให้คุณได้รู้ว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ คนนี้ชัดมากๆว่าเป็นคนรักเก่าคนคุยเก่า ที่เลิกรากันไปแล้ว นะคะ ชัดมากนะ มากกว่าคนที่แบบแอบรักแอบชอบกัน นะคะ โอเคฝั่งคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขาบ้างในช่วงนี้สามดาบสี่ดาบ คุณพยายามหักห้ามใจตัวเองที่จะไม่นึกถึงเขา ที่จะไม่คิดถึงไม่นึกถึงไม่อาลัยอาวรณ์ต่างๆกับเขา แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันว่าความรู้สึกของคุณก็ยังคงมีบาดแผลเกี่ยวกับเขาอยู่บางทีก็รู้สึกว่ายังเป็นความรู้สึกดีๆ แต่บางบางครั้งอะ ความรู้สึกที่คิดถึงมันก็เป็นความเจ็บปวดเป็นความโกรธแค้น คุณพยายามจะเข้มแข็งพยายามจะสตรองนะ แต่หลายๆครั้งอะที่คุณพยายามปฏิเสธความรู้สึกเหล่านั้นอะมันกลับกลายเป็นยิ่งตอกย้ำให้คุณนึกถึงเกี่ยวกับเรื่องของเขา ยังเอาเขาออกจากความคิดไม่ค่อยได้เท่าไหร่ นะคะ แต่คุณก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเป็นความหวังว่าเขาต้องกลับมาเป็นความอะไรอย่างนั้นนะ โหยหาอะไรอย่างนั้นไม่ใช่แต่มันเป็นความนึกถึงที่แบบทั้งรักทั้งเจ็บ ดูข้อความเขาหน่อยนะคะ ข้อความที่เขามีต่อคุณเป็นยังไง ฉันยังต้องการพื้นที่นิดนึงนะ ฉันแบบโอเคกว่านี้ ฉันอาจจะ take action เข้ามาหาเธอ ตอนนี้มันยังไม่ใช่เวลาที่เขาจะ take action เข้ามา หนึ่ง ยังไม่กล้า สอง ยังต้องเตรียมความพร้อม ความคิด ความรู้สึกท่าทีต่างๆ มันเขาจะต้องคิดเยอะนิดนึงบวกกับสถานการณ์ความรักในฝั่งเขาที่ก็ยังไม่ใช่เวลาเหมือนกันที่จะ take action กลับมาหาเราในตอนนี้นะคะ โอเค ไปต่อที่บทสรุปนะคะ บทสรุปคนโสดค่ะ หกเหรียญ คนใหม่ๆเข้ามานะ อาจจะได้แค่ผูกมิตรผูกเป็นแบบเป็นเพื่อนเข้ามาแล้วผ่านไปนะคะ ยังไม่มีใครเข้ามาได้ใจคุณหรือแบบคุณจะเปิดโอกาสให้เขาเข้ามาจีบอะไรอย่างเงี้ย หลักๆจะเป็นเกี่ยวข้องกับการที่คุณเนี่ยอยากจะทำใจเกี่ยวกับคนเก่าๆ ความรักที่จบไปมากกว่า แต่ถามว่าทำได้ไหม อืม มันก็ได้ส่วนหนึ่งนะ แต่หลักๆเนี่ยค่อนข้างที่ยังคิดวกวนเกี่ยวกับเขานะคะ ยังหาคำตอบอะไรบางอย่างในใจ Passion Free yourself it's safe for you to love จริงๆแล้วเหมือนหน้าไพ่กำลังจะบอกให้คุณอะปลดล็อกตัวเองออกมานะคะ สิ่งที่มันกักขังคุณอยู่ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกรักทั้งรักทั้งเจ็บเกี่ยวกับคนเก่า หรืออะไรที่มันยังกักขังคุณอยู่เหมือนไพ่บอกว่าให้คุณอะเอาตัวเองออกมาจากจุดนี้นะคะแล้วคุณอาจจะเจออะไรที่ดีกว่าก็ได้นะคะถึงแม้ว่าคุณกับคนเก่าหรือคุณความรู้สึกที่คุณมีต่อคนเก่าคนนั้นอะมันจะยังมี passion ที่แรงสูงอยู่มากก็ตามแต่ใดๆคุณก็ต้องเอ่อแคร์นะคะ ความรู้สึกตัวเองด้วยเช่นกันนะเวลามันผ่านแล้วผ่านเลยมันไม่ไหลย้อนกลับ เวลากับโอกาสมันเป็นสิ่งเดียวกัน นะคะโอกาสดีๆที่จะเข้ามามันก็ไม่ใช่ทุกครั้ง เนาะโอเคค่ะ part คนโสดก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะเป็น part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะ มาดูสถานการณ์ความรักฝั่งคุณสิ คนคุยธาตุลม Hermit สองดาบ Magician Devil โอ้ห้าดาบโอเค คุณ Energy ฝั่งคุณนะคะค่อนข้างจะเป็นใน feel แบบหม่นหม่นนิดนึงนะ ค่อนข้างไปทางหม่นหม่นเลยคุณรู้สึกว่ามีคนคุยเหรอแต่ทำไม เราเหมือนจะต้องเป็นฝ่ายพยายาม หา topic หัวเรื่องในการคุยกับเขา ซะมากกว่า ที่เขาจะแบบทักหรือคุยกับเราหรือชวนคุยหลักๆจะเป็นฝั่งชวนคุยแล้วเรารู้สึกว่าช่วงหลังๆเนี่ย มันมีช่องว่างตรงกลางเยอะ มีคนคุยแต่กลับกลับรู้สึกว่าเหงา มากๆเหงาจนแบบ เหงากว่าคนโสดด้วยซ้ำอ่ะเออแล้วก็ในความเหงาในความเงียบตรงเนี้ย คุณไม่แน่ใจว่าตัวเขาคนนี้ยังมี passion ให้กับคุณมากน้อยแค่ไหน แล้วคุณแอบรู้สึกสับสนด้วยบางคนฝั่งคุณอาจจะมีตัวเลือกใหม่ๆเข้ามา แล้วทำให้คุณตัดคนปัจจุบันออกหรือในทางกลับกันตัวเขามีตัวเลือกแล้วคุณจับได้แล้วคุณเลือกที่จะไม่ไปต่อเดี๋ยวขอเปิดฝั่งเขาเพื่อ confirm ตรงนี้นะคะ สถานการณ์ความรักฝั่งเขาเป็นยังไงบ้างหนึ่งถ้วยโอเค โอเคชัดแล้วว่า บุคคลที่สามรักซ้อนเนี่ยเข้ามาในทางของฝั่งเขาแล้วคุณอาจจะรู้สึกว่ารับไม่ได้ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ ก็แยกย้ายดีกว่าคุณไม่อยากเป็นตัวเลือกของใครคุณไม่อยากเป็นตัวสำรองของใครคุณอยากเป็นที่หนึ่งที่เดียวแล้วก็เพื่อที่จะคุยเพื่อที่จะเรียนรู้เพื่อที่จะเติบโตแล้วก็พัฒนาเป็นการคอมมิตเมนต์ในอนาคต แต่คุณไม่ว่างไม่สะดวกใจจริงๆจะเป็นตัวเลือกให้ใครนะคะฝั่งเขามีตัวเลือกใหม่เข้ามาค่ะในช่วงเวลาที่เขาดูนิ่งๆกับคุณน่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่เขาเจอคนใหม่พอดีเลยเขาพยายามที่จะเหมือนกับว่าเนี่ยมีกำแพงขึ้นมาสองใบเลย ปิดกั้นปกปิดปิดบังเรานะคะถามว่า มันเป็นมันเป็นยังไงนะฝั่งเขาเขารู้สึกว่าคนหนึ่งก็ชอบอีกคนหนึ่งก็ชอบคนหนึ่งสไตล์หนึ่งอีกคนหนึ่งสไตล์หนึ่งมันไม่สามารถเป็น two in one ได้อะ อืมเลือกไม่ได้นะคะรู้สึกดีกับคุณด้วยชอบคุณด้วย อยากคุยกับคุณก็อยากจะมีคุณอีกคนหนึ่งก็ดีก็อยากจะมีอีกคนเหมือนกัน อืม เหมือนมันถูกใจอย่างหนึ่งถูกใจอย่างหนึ่งแบบ เก้าสิบกับสิบเปอร์เซ็นต์จะให้เลือกมันเลือกไม่ได้เหมือนจะเป็นอย่างนั้น อืมเขาเองก็รู้สึกเหนื่อยใจเหมือนกันนะปวดใจว่าแบบจะทำยังไงไม่ชอบความรู้สึกแบบนี้ไม่ชอบของการก็ต้องมาบอกแบบปิดบงปิดบังโกหกพูดไม่จริงหรืออะไรเงี้ย <coughs> นะคะ และดูเหมือนกับว่าเขาจะไม่ยอมรับด้วยนะ ถ้าคุณจับได้แล้วคุณอาจจะมีการพูดกับเขา เรื่องตัวเลือกเรื่องบุคคลที่สาม เขาจะปฏิเสธ นะคะ ไปไปต่อ ความคิดความรู้สึกล่ะเขายังไงกับเราแค่ไหน passion ต่างๆที่มีต่อเราเนี่ยมันแค่ไหน The Moon โอเคไพ่ผัก ความรู้สึกของเขาอ่ะโอ้ยังดีนะ สิบเหรียญด้วย ถ้าไม่ติด เรื่องของ ความสับสนลังเลในใจของเขาอะค่ะ ที่มองว่า เขาอยากจะคอมมิตกับเราด้วยซ้ำนะคือเขามองว่าหลายๆอย่างของความเป็นเราอะตอบโจทย์เขาแล้วเขามองว่าเราเป็นคนจริงใจเขามองว่าเราเป็นคนดีเป็นคนที่จริงใจเปิดเผย ไม่ได้เป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมหรืออะไรหรือไม่ได้เข้ามาเพื่อเพื่อเอาอะไรจากเขาอะ นะคะ แล้วความรู้สึกที่เขามีต่อเรามันก็เป็นความรู้สึกในเชิงห่วงใยและเป็นความรู้สึกในเชิงที่ดีกับเราแต่ติดตรงที่เขาเองก็ผิดหวังในตัวเองนะ ผิดหวังในตัวเขาเองเหมือนกันที่ทำไมเขาถึงกลายมาเป็นคนในรูปแบบที่เขาเองก็ไม่ชอบ อืมก็คือการคุยไม่ว่าจะเผื่อเลือกตัวเลือกหรือแบบสองจิตสองใจคนนึงก็ดีคนนึงก็ใช่อะไรอย่างเงี้ย อืมเขาก็ไม่อยากทำร้ายจิตใจเราหรอก ก็ดูเป็นคนดีอยู่ฝั่งเราล่ะ อ่ารู้สึกยังไงกับเขานะ คุณรักเขาไปแล้วอะ แต่รักไปแล้วไม่ได้แปลว่าเลิกรักไม่ได้นะคุณก็พร้อมเหมือนกันที่จะตัดจบ ถ้าสุดท้ายแล้วคุณรู้สึกไม่มีความสุขในความสัมพันธ์คุณรู้สึกว่าคุณไม่ชอบสิ่งที่ จะต้องมานั่งกังวลระแวงคิดมาก อะไรอย่างเงี้ยคุณชอบอะไรที่มันตรงไปตรงมาชัดเจน ถ้าเขาทำให้คุณรู้สึกไม่โอเค นะคะไม่มีความสุข ต้องมานั่งหวาดระแวงต้องมานั่งเหงาแล้วคุณชั่งใจแล้วว่าในความรักที่เราให้เขาอะ มันไม่คุ้มมันขาดทุน อะไรอย่างเงี้ย คุณไม่ไม่อยู่นะคุณเลือกที่จะออกมาต่อให้เขาแบบจะมองว่าเราจริงใจหรือเขาจะจริงใจกับเราแค่ไหน หรืออยากจะได้เราแค่ไหนแต่ถ้ายังมีตัวเลือกมองว่าเราเป็นตัวเลือกอะนี่มองว่าคุณไม่อยู่ คุณก็แบบ มีมีคุณค่าในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละก็เลิกทำ อันนี้เห็นด้วยนะกับหน้าไพ่ในฝั่งคุณ ทีนี้ข้อความ ข้อความของเขาที่มีต่อคุณเป็นยังไงบ้าง ฉันเป็นคนที่ขี้หึงมากเลยคือเขาก็รู้ตัวเนี่ยอันนี้น่าจะหมายถึงตัวเขาเองนะและในในขณะเดียวกันเขาจะมองว่าคุณก็น่าจะมีตัวเลือกเข้ามาด้วยแหละอาจจะมีคำพูดบางคำที่ไม่ว่าเขาพูดหรือคุณพูดที่มันเป็นคำพูดที่ทำให้เจ็บ มันเป็นคำพูดแทงใจ มันเป็นคำพูดที่ ที่บั่นทอนความรู้สึกของกันและกันนะเกิดขึ้น แต่บางทีสิ่งโอ๊ยสิ่งนี้มันอาจจะทำให้ ให้ตัวเขาตระหนักคิดอะไรได้บางอย่าง ก็ได้นะ บทสรุปค่ะ Temperance ช่วงนี้สถานการณ์ต้อง balance นิดนึงนะมันจะขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ระวังในเรื่องของการมีปากเสียงการทะเลาะนะคะเหมือนถ้าคุณยังอยากให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อคุณอาจจะต้องเหมือนคล้ายๆว่าปิดตาข้างเดียว และเข้าใจในในบริบทของสถานะความสัมพันธ์สถานะความสัมพันธ์คือคนคุยคนคุยยังไม่ได้ commitment ฉะนั้นการที่จะมีตัวเลือกเข้ามาเนี่ย มันก็ไม่ไม่ถือว่าผิดไหมมันก็ไม่ถือว่าผิดซะทีเดียวแต่มันก็อยู่ที่ข้อตกลงของคนสองคน และถ้าเราจะไม่โอเคกับการที่เขามีตัวเลือก เราก็ไม่ผิดเหมือนกันเราจะเดินออกมาก็ไม่ผิดนะคะก็ไม่ผิด อืมมันอยู่ที่ความต้องการความโอเคของทั้งสองคนและข้อตกลงด้วยนะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเหมือนไพ่เหมือนกับว่า อาจจะมีการห่างเกิดขึ้นอืมเพราะว่า พอคุณมาดูดูแล้วเนี่ย ชั่งใจดูแล้วคุณรู้สึกว่าไม่คุ้มกับความรู้สึกกับเวลาที่เราทุ่มเทให้กับคนคนนี้ไป นะคะ โอเคค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ สถานการณ์ความรักฝั่งคุณค่ะธาตุลม เป็นยังไง The Star คนมีคู่หกเหรียญ แปดดาบไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าไหร่นะช่วงเนี้ย ช่วงนี้จะยุ่งยุ่งหลายๆอย่างนะคะ พยายามแบบแบ่งเวลงแบ่งเวลาพยายามจัดแจงจัดสรรปันส่วนที่จะมาเจอกันที่จะคุยกันที่จะใช้เวลาด้วยกันแต่ในขณะเดียวกันมันก็แบบน้อยอ่ะจะคุยกันก็บอกจะคุยน้อยนิดนึงพอช่วงเวลามันน้อยอาจจะเป็นฝั่งเขาที่ยุ่งแต่ฝั่งเราจะว่างเยอะสักหน่อยพอเราว่างปุ๊บเราก็จะ ว่างปุ๊บความคิดก็จะจะแล่นนะคะจะแล่น แล่นไปด้วยความคิดเยอะคิดมากความระแวงและกังวลว่าช่วงเวลาที่ไม่ค่อยได้คุยเนี่ยเขาจะไปเจอใครไหม เขาจะโกหกเราไหมเขาจะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นหรือเปล่านะคะเพราะว่าแต่ตั้งแต่ต้นไตรมาสเลยสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าคุณ คุณดูมีความคาดหวังในความสัมพันธ์ค่อนข้างมากว่าอยากจะเจอกันจะใช้เวลากันเขาก็น่าจะน่าจะอยากจะเจอเราสิเขาก็น่าจะอยากจะคุยกับเราไหมเขาก็น่าจะแบบ อยากโน่นนั่นนี่กับเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่กลับกลายเป็นว่ามันมีเรื่องราวที่อาจจะทำให้แบบ ค่อนข้างยุ่งในฝั่งของเขาจะใช้เวลากับเรามันอาจจะไม่ได้เยอะอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้ค่ะนะคะ ฝั่งเขาเป็นยังไงในเหรียญ หนึ่งดาบ Judgment นี่มองว่าฝั่งเขาว่าค่อนข้างเปิดเผยชัดเจนนะ ค่อนข้างเปิดเผยแล้วค่อนข้างที่จะชัดเจนมากในการแสดงออกหรือในคำพูดที่เขาบอกเราอะมองว่าเป็นความจริงถ้าคุณสงสัยว่าเขาโกหกหรือเปล่าหน้าไพ่บอกว่ามันเอ่อมันคือเรื่องจริงที่เขาบอกว่าไม่ว่างทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยนะคะเขาก็ขมุกขมุ่นนะคะกับ เอ่อกับ ปัญหาส่วนตัวบ้างกับปัญหาเรื่องงานบ้างหรืออะไรบ้างมันต้องใช้ความคิดเยอะแล้วเขาพยายามที่จะหาทางออกให้กับความสัมพันธ์เหมือนกันนะคะในช่วงของปลายไตรมาสสักสิบเก้า ยี่สิบเนี่ยอะไรอะไรก็น่าจะดีขึ้นนะเขาจะมาแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะชดชดเชยนะชดเชยช่วงเวลาที่หายไปมาใช้เวลาหวานๆกับคุณนะคะในที่นี้ราศีราศีและธาตุของเขานะคะที่เด่นๆขึ้นมาจะเป็นธาตุดินธาตุธาตุดินธาตุน้ำนะคะมังกรพฤษภหรือกัน มีนกรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศี ลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูว่าความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อเราเป็นยังไง นะคะ High Priestess เขารู้ว่าคุณเป็นคนแบบว่าขี้ระแวงขี้กังวลและเป็นคนที่คิดมากดังนั้นเขาก็เลยเป็นเขาก็เลยแบบเหมือนพยายามนะพยายามที่จะมีความชัดเจนให้กับคุณ บางคนอาจจะเป็นความรักทางไกล การเจอกันการคุยกันช่วงเวลา time zone ที่ต่างกันมันก็อาจจะลำบากนิดนึงเขาก็เป็นห่วงความรู้สึกของคุณนะหน้าไพ่คือเขารักคุณนะเอาจริง ไม่มีอะไรที่ต้องมานั่งแบบ นู่นนั่นนี่กับเราเลยอะหมายถึงแบบโกหกหรือทำอะไรนอกลู่นอกทางไม่มีนะคะแล้วเขารู้สึกว่าเขาอยากให้คุณแบบเข้าใจ ตัวเขานะ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่รักอิสระ แต่เขาก็รู้ว่าอะไรที่ควรและอะไรที่ไม่ควรอะไรที่แบบมันจะสุ่มเสี่ยงและประมาทต่อความสัมพันธ์และชีวิต เขาก็ไม่อยากจะทำแบบนั้น นะคะ โอเค ฝั่งคุณล่ะ คิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขาคะ ไพ่คุณจะเป็น feel แบบเหงาเหงาอ่ะ อยากแบบอยากอยู่ใกล้ อยากจะคุย อยากจะแบบว่า เออใช้เวลากับเขาเป็น feel ของความคิดถึง หลักๆจะเป็น feel แบบอยากอยู่ใกล้ชิด มีความคาดหวังในคนรักค่อนข้างมาก มีความหวังหลายๆอย่าง อยากจะอย่างนั้นอยากจะอย่างนี้กับเขา นะคะ หรืออาจจะมีแผนต่างๆใดๆที่อยากจะทำกับเขา แล้วคาดหวังว่าแบบมันจะมันจะเกิดขึ้น เขาจะแบบ เขาจะดีกับเรา เขาจะอย่างนั้นกับเรา หรือคาดหวังบางอย่างแบบอยากให้เขาพูดคำนี้กับเราอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วบางทีเขาอาจจะไม่ได้พูด แต่ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้รู้สึก อาจจะเป็นคำว่ารักเนี่ยสมมติ เออ แต่เขาอาจจะไม่ได้พูดแต่ แต่คือเขาก็รักนั่นแหละ แต่เราอาจจะแบบบางทีคาดหวังในเรื่องแบบยิบย่อยสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้แย่มันเป็นบุคลิกของของแต่ละคนนะคะ โอเค ซึ่งมองว่าเขาเข้าใจ เข้าใจธรรมชาติของความเป็นคุณนะ ไปบทสรุปค่ะ เร็วเกิน โอเค ช่วงนี้ emotional ของคุณจะเยอะนิดนึงนะ อ่อนไหวง่ายนะคะ ฉะนั้นดูเหมือนว่าไพ่ของคุณเนี่ย อาจจะมี เวลาว่างเยอะนะคะ เลยมีความรู้สึกว่าแบบ เราจะโฟกัสเขาเยอะอะเราจะจมเราจะโฟกัสเขาเยอะเกินไปนิดนึงเราจะใช้เวลาว่าอาจจะทำอะไรที่เรารู้สึกว่า happy อ่าช้อปปิ้งเดินเล่นใช้เวลากับเพื่อนนะคะ หรือทำกิจกรรมที่เราชอบ บางคนอาจจะถัก knitting จะดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย อะไรก็ได้ที่คุณแบบ happy เล่นกับแมวอย่างเงี้ยค่ะพาแมวไปเดินเล่นเงี้ยว่าไป นะคะ มันก็จะช่วยผ่อนคลายคุณได้ได้มากขึ้นนะ ใช้เวลาอยู่กับ อยู่กับความสุขอะ่ะ อืมพวกสัตว์ลงสัตว์เลี้ยงอะ energy ก็น่าจะทำให้คุณดีขึ้น ถ้าใครที่เลี้ยงสัตว์นะคะ โอเค คิดถึง Safe for you to love flirt ไอการห่างกันเนี่ยมันไม่ได้ห่างไม่ดีนะ มันเป็นการห่างแค่ช่วงเวลาสั้น ๆ เป็นการห่างเพราะว่า เพราะว่ามันมี gap ในช่วงของความยุ่งนะคะ มันไม่ได้ห่างที่แบบอุ้ยเป็นสัญญาณอันตรายไม่ใช่ มันยังเป็นจุดที่ปลอดภัยกับความสัมพันธ์อยู่ คุณแค่รู้สึกว่าอยากให้เขาเป็น feel แบบมุ้งมิ้ง เหมือนแบบว่าเหมือนจีบๆเราหน่อยเหมือนแบบคุยแบบหวานๆกับเราอะไรอย่างเงี้ยงั้นเราก็ต้องเป็นฝ่ายเริ่มก่อนบ้างนะบางที อืมบางทีเราเริ่มก่อนบ้างก็ได้ แต่ก็อย่าคาดหวังว่าเขาจะต้องเริ่มมา เพราะบางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขายุ่งอยู่หรือเขาทำอะไรหรือเขาอยู่ใน mood ของความเครียดไหมมีปัญหาอะไรหรือเปล่า นะคะ ไม่ใช่ทุกคนจะมีมีความแบบโหลันล้ายยิ้มหวานได้ทั้งวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขนาดนั้น นะคะ โอเคค่ะ คลิปของชาวธาตุลมก็ประมาณนี้นะคะไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณในทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ